ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากหวยออกไปแล้วเนาะ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้ครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์นะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เข้า 3 นอย <coughs> เข้า 3 นอย แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่เข้าก็สี่คู่เนาะ เข้าสี่คู่ก็จะมีนอยพิเศษนะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับ บนก็ 39 ล่าง 92 เนาะ ต่อมาก็มาเข้าล่างปกตินะครับ 72 อีกนอยหนึ่งก็คือเข้าบนนอย VIP นะครับ 74 นะครับ ส่วนตัวเลขที่มีในตาราง แต่ลุงไม่ได้ดึงมาก็เข้าบนปกติเนาะ ก็ถือว่าเริ่มที่จะกลับมาเข้าเยอะอีกแล้วเนาะ หลังจากสองงวดที่ผ่านมาเนาะ เข้านอยเดียวนะครับ ตอนนี้ก็กลับมา 3 มา 4 แล้วเนาะ ก็ลุ้นเนาะ งวดหน้าให้เข้าทุกนอยเลยนะครับ พี่น้องจะได้โชคดีกันนะครับ ส่วนลักษณะของสูตรหรือว่าผลลัพธ์งวดวันที่ 6 นี้เนาะ จะเป็นยังไง ก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์เนาะมาลงในตารางตรงกลางนะครับ งวดวันที่ 6 พฤศจิกายน ผลลัพธ์ช่องที่ 1 นะครับ ก็คือได้ 0 นะครับ ช่องที่ 2 ช่องที่ 2 ได้ 5 ช่องที่ 3 ได้ 9 นะครับ แล้วก็ช่องที่ 4 เนาะ ได้ 6 นะครับ ก็จะนำผลลัพธ์เนาะไปบวกลบ 1 เพื่อที่จะมาลงในตารางซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็น 0 เนาะ เป็น 0 ก็จะเป็น 1 ตัวนี้ก็เป็น 9 เนาะ ตัวนี้ 5 5 ก็จะเป็น 6 นะครับ ต่อมาก็เป็น 4 ครับ ตัวนี้ 9 แล้วเนาะ 9 ก็เป็น 0 ตัวนี้ก็เป็น 8 ครับ ตัวนี้ 6 6 ก็เป็น 7 แล้วก็จะเป็น 5 เนาะ ก็ได้มาครบเนาะ ทั้ง 12 ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองกันนะครับ ซึ่งลุงตั่นก็จะพิจารณานะครับ จากกลุ่มตัวเลขนะครับในตารางนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ซึ่งงวดนี้นะครับ ลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่เด่น 0 นะครับ รอง 6 เนาะ นะครับ พี่น้อง FC ชอบ 0 นะ ชอบ 0 รูด 0 ชอบ 6 รูด 6 นะครับ ต่อไปก็มาดูชุด 2 ตัวนะครับ โดยจะเริ่มจากตำแหน่ง หรือว่ากลุ่มตัวเลขที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่ตัวนี้เนาะ 0 06 เนาะ 06 07 นะ 16 40 41 เนาะ แถวที่ 2 ก็คือ 50 56 68 79 แล้วก็ 95 เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง 10 ชุด 10 คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับ กลุ่มตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เมื่อเทียบจากตารางนะครับ ซึ่งลุงตั่นก็จะเทียบจากสถิติย้อนหลังเนาะ ประมาณ 3-4 งวดนะครับ โดยเทียบจากกลุ่มตัวเลขในตารางนะครับ คู่แรกเนาะ ลุงตั่นมองที่แถวที่ 1 ที่ 2 เนาะ ตรงกลางเยื้องมาขวามือนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ 06 นะครับ ต่อมาแถว 3 แถวที่ 4 ขวามือเหมือนกันนะครับ ก็คือคู่นี้เนาะ 07 เนาะ ต่อมาก็เป็นแถว 1 แถว 2 เนาะ ขวามือเหมือนกันเนาะ ฝั่งนี้นะครับ 16 อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือแถว 1 แถว 2 เหมือนกันนะครับ ตรงกลางเยื้องมาซ้ายมือนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ 40 นะ ได้มาสี่คู่แล้วนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็แถว 3 แถว 4 เนาะ ตรงกลางเยื้องมาซ้ายนะครับ ก็คือคู่นี้เนาะ คู่นี้ก็ได้ด้วยนะครับ ก็คือ 95 เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง 5 ชุด 5 คู่นะครับ ซึ่งตัวที่เน้นให้ไปก็เป็นตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ มาเกินหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ลุงตั่นให้หลักร้อยเนาะ หลักร้อย ก็คือ 4 แล้วก็ 8 เนาะ ไปลุ้นกันนะครับ ท่านที่ชอบ 3 ตัวก็นำไปจับชุดกับตัวเลขที่ลุงวางให้นะครับ ก็มองนะครับพี่น้อง FC มองสูตรมองตัวเลขนะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ได้รับชมสูตรกันไปแล้วเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ งวดนี้ลุงตั่นก็จัดวางตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ วงให้ 5 คู่นะครับ ก็เน้นให้เห็นว่ากลุ่มตัวเลขที่วงให้นะครับ คือกลุ่มตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดเนาะ เมื่อเทียบจากสถิติที่ผ่านมาเนาะ ที่เพิ่มเติมไปนิดหนึ่งก็คือลุงตั่นให้หลักร้อยเนาะ สำหรับคนที่ลุ้น 3 ตัวนะครับ จากการสังเกตเนาะ มาหลายงวดแล้วนะครับ กลุ่มตัวเลขที่เป็นผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์แถวที่ 2 ที่ 3 เนาะ ตัวเลขผลลบนะ ชอบมาหลักร้อยเนาะ ลุงก็เลยวางให้เนาะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องที่ชอบลุ้น 3 ตัวนะครับ ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าอีกงวดหรือไม่นะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ